สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FANTECH Thailand และอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมแอดมินประหวานวันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Fantech ที่อยู่ตรงหน้าผมนี้เลยนะครับนั่นก็คือตัว Fantech MK856 MAXFit 87 นั่นเองครับ Fantech MK856 MAXFit 87 ตัว body หรือแผงด้านหน้าของ KEYBOARD เจ้า Fantech MAXFit 87 นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะจะมีลักษณะพิเศษที่ทำออกมาได้อย่างดีมากเลยนั่นก็คือวัสดุที่ป้องกันไฟฟ้าสถิตนั่นเอง การป้องกันไฟฟ้าสถิตนั้นเพื่อนๆน่าจะเคยเจอนะครับสำหรับใครที่เล่น KEYBOARD GAMING นั่นก็คือเวลาเราเล่นๆอยู่เนี่ยเกิดไฟฟ้าสถิตนะครับดูดเราก็ทำให้เราสะดุ้งและเรียกได้ว่าอาจจะเสียจังหวะในการเล่นเกมไปก็ได้นะครับและทำให้เราแพ้ในเกมเกมนั้นไปเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ MAXFit 87 ตัว body ของเขานะฮะได้ออกแบบมาให้เป็นวัสดุอลูมิเนียมเคลือบพิเศษ ป้องกันไฟฟ้าสถิตได้นะครับเลยหมดกังวลได้ตัว KEYBOARD นั้นจะทำให้เราโดนไฟดูด และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือตัวเจ้า Fantech MK856 MAXFit 87 นั่นเอง แต่ถ้าคนไหนสนใจนะฮะอยากจะสั่งซื้อสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ วันนี้ผมแอดมินประหวานต้องขอตัวลาไปก่อน กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพจ Fantech Thailand by Gadget Villa ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ